สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตมาป้ายยาเกมใหม่กันสักหน่อยนะ ช่วงนี้ผมติดเกมนี้งอมแงมเลยนะทุกคน ก็คือเกม Crystal of Atlan นั่นเองนะ เกมนี้เป็นเกม MMORPG ทีม Magic Punk นะครับผมที่ภาพกราฟิกสวยงามนะแล้วก็ระบบการต่อสู้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆด้วยนะ โดยเฉพาะระบบ PVP นะครับผมนั่งเล่น PVP ทั้งวันเลยนะเกมนี้คือแบบสนุกมากๆนะครับ และก็เกมนี้สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้นะ ทั้งใน PC เลยก็ในมือถือด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาเกมใหม่เล่นอยู่นะช่วงนี้นะครับทุกคนก็ขออนุญาตมาป้ายยาแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำพื้นฐานในการเล่นของเกมนี้ให้เนาะว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นในวันแรกๆเนี่ยมีอะไรที่เพื่อนๆจำเป็นต้องทำบ้างอะไรก็มีพื้นฐานตรงไหนที่เพื่อนๆจำเป็นต้องรู้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การสร้างตัวละครนะครับเกมนี้จะมี 5 อาชีพให้เราเลือกเล่นเนาะสำหรับช่วงแรกเดี๋ยวในอนาคตจะมีอาชีพอื่นๆเพิ่มเติมมาให้เราเล่นด้วยนะแต่ณตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ 5 อาชีพเท่านั้นเนาะและก็ในแต่ละอาชีพเนี่ยพอเราเล่นไปถึงเลเวล 15 เขาจะมีเปลี่ยนคลาสด้วยนะครับทุกคนซึ่งแต่ละอาชีพเขาก็จะมีคลาสรองที่แตกต่างกันออกไปนะซึ่งเรามาดูกันที่อาชีพแรกนะครับผมก็คือนักดาบนั่นเองเนาะนักดาบเนี่ยจะมีคลาสรอง2คลาสเนาะก็คือดาบเวทนะครับหรือว่า Magic Blade เนาะแล้วก็อีกคลาสหนึ่งก็คือ berserker นั่นเองก็จะเป็นดาบใหญ่ ส่วนอาชีพที่ 2 ก็คือ Musketeer นะครับหรือว่าปืนเนาะใครที่ชอบเล่นปืนเนี่ยก็มาลองอาชีพนี้ได้นะก็จะมีอยู่2คลาสก็คือ Bounty Hunter นะครับที่เป็นปืนคู่เนาะก็จะเน้นไปที่เป้าหมายเดี่ยวซะมากกว่านะครับผมแล้วก็ Gunner นะที่เป็นปืนใหญ่นะครับผมต่อไปอาชีพที่ 3 ก็คือ Magister นะครับอันนี้ก็จะเป็นนักเวทเนาะที่เน้นใช้เวทโจมตีเป็นหลักนะครับโจมตีระยะไกลมี skill AOE ค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งคลาสเนี่ยจะมีอยู่ 3 คลาสด้วยกันนะซึ่งคลาสแรกก็คือ Elementalist นะครับผมอันนี้ก็จะใช้เวทธาตุเป็นหลักเนาะแล้วก็ใช้เวทซะส่วนใหญ่นะครับส่วนคลาสที่ 2 ก็คือ Warlock นะครับอันนี้ก็จะใช้เวทมืดในการโจมตีเนาะแล้วก็โจมตีระยะใกล้ถึงกลางนะครับทุกคนแล้วก็สามารถเข้าสู่ร่างมืดได้ด้วยนะและก็สุดท้ายก็คือ magician นะครับอันนี้เป็นคลาสใหม่เนาะในช่วง CBT เนี่ยยังไม่มีนะแต่ว่าพอเกมเปิดจริงเนี่ยก็เพิ่งมีคลาสนี้เพิ่มเข้ามานะครับทุกคนซึ่ง magician เนี่ยก็จะใช้ skill เวทโจมตีเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะออกทีมของนักมายากลเนาะก็สมกับชื่อของเขานั่นแหละที่เป็น magician นะครับต่อไปอาชีพที่ 4 ก็คือ Puppeteer นะครับน้องก็จะใช้เคียวแล้วก็ใช้หุ่นเชิดโจมตีเป็นหลักนะซึ่ง Puppeteer เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 คลาสนะครับก็คือ Scythe Guard Scythe Guard เนี่ยจะเป็นคลาสเดียวในเกมณตอนนี้เลยนะที่สามารถสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมมี skill heal แล้วก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเรียกได้ว่าเป็น support อย่างเดียวในเกมณตอนนี้เลยนะครับทุกคนแต่ถึงแม้ว่าน้องจะมี skill support นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจะโจมตีโซโล่เดี่ยวไม่ได้นะครับใน PVP เนี่ยน้องก็ค่อนข้างโกงเนาะแล้วก็เวลาลงด่านเนี่ยก็ skill แรงไม่ได้แพ้กับอาชีพอื่นๆนะครับเพียงแค่ว่าน้องเขามี skill ที่ support เพื่อนแค่นั้นเองเนาะไม่ได้หมายความว่าน้องเขาจะเป็น support ล้วนๆนะครับผม ต่อไปอีกคลาสนึงเนี่ยก็จะเป็น Blade Maiden นะครับผมซึ่งคลาสนี้ก็จะเน้นโจมตีเป็นหลักเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไป PVP กันนะเพราะว่า skill โกงๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับและก็สุดท้ายก็จะเป็นอาชีพใหม่เนาะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือ Fighter นั่นเอง Fighter เนี่ยก็จะใช้หมัดโจมตีเป็นหลักนะมี2คลาสย่อยก็คือ Cloud Strider นะครับ Cloud Strider เนี่ยก็จะใช้หมัดสรรพสัตว์นะครับทุกคนมีหมัดสิงโตนะครับมีนกกระเรียนอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เล่นเป็นธาตุเนาะธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำอะไรทำนองนี้นะครับผมมี skill combo ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ก็จะแอบซับซ้อนนิดนึงนะครับมีความเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้า combo เป็นเนี่ยก็จะสนุกมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลาสนี้และก็สุดท้ายก็คือ Star Breaker นะครับผมอันนี้เป็นหมัดล้วนๆเลยเนาะไม่ต้อง combo skill อะไรให้ยุ่งยากนะครับต่อยอย่างเดียวหมัดแน่นๆนะครับหมัดหนักๆนะใครชอบสายหมัดอาชูล่าเนี่ย Star Breaker คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับทุกคนโอเคและนี่คือทั้งหมดนะครับผมของ 5 อาชีพหลักเนาะที่มีให้เราเล่นสำหรับเริ่มเกมนะใครที่ชื่นชอบอาชีพไหนผมบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งหมดนะครับทุกคนอันนี้ผมกล้ายืนยันนะเพื่อนๆละทิ้ง tier list ละทิ้ง meta ทั้งหมดเลยเพราะว่าเกมเนี้ยเขาปรับ balance อาชีพมาได้ดีมากๆนะครับทุกคลาสทุกอาชีพสามารถ PVP ได้ทั้งหมดนะครับผมเล่นมาเกือบทุกอาชีพเกือบทุกคลาสแล้วนะครับตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเอ้ยเราเล่นอาชีพเนี้ยไปนั่งดู tier list คนนู้นคนนี้มาเขาบอกว่า tier list ของคลาสนี้เนี่ย PVP มันค่อนข้างต่ำเนาะผมก็แอบกังวลว่ามันจะเล่นได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าพอมาลองเล่นดูด้วยตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเล่นได้ไม่ได้แพ้กับอาชีพอื่นๆเลยนะครับทุกคนถ้าเรารู้ว่าคลาสที่ศัตรูเล่นเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นคลาสไหนก็สามารถ PVP ชนะได้สบายๆนะครับหรือก็คืออยู่ที่ฝีมือล้วนๆนะครับอันนี้ผมกล้าพูดกล้ายืนยันเลิกสนใจ tier list แล้วก็เลือกเล่นตามอาชีพที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลเนาะอันนี้ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะทุกคลาสทุกอาชีพสมดุลนะครับ PVP ได้หมดอันนี้ผมกล้ายืนยันให้เลยเล่นอาชีพที่สนุกเล่นอาชีพที่เพื่อนๆชอบดีกว่านะครับผมโอเคทีนี้พอเพื่อนๆเลือกตัวละครได้แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าในวันแรกเนาะที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยให้ไปไล่เคลียร์ quest เนื้อเรื่องหลักเนาะหรือว่าที่มีเครื่องหมายตกใจสีทองอันนี้นะครับผมให้หมดเนาะเล่นไปจนตันเลยนะครับทุกคนสำหรับวันแรกเนี่ยพอเคลียร์ quest เนื้อเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะตันอยู่ที่เลเวลประมาณ 32 นะและถ้าเพื่อนๆเติมบัตรรายเดือนหรือว่าซื้อพลังงานเพิ่มเติมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเลเวล 33-34 เนาะสำหรับวันแรกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานอยู่ที่เลเวล 32 นะครับทุกคนพอเราถึงเลเวล 32 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพลังงานเพื่อนๆก็น่าจะหมดพอดีเนาะทีนี้เราก็มาเรียนรู้ระบบที่จำเป็นกันนะครับผมว่าเกมนี้มีระบบอะไรให้เราทำบ้างนะอย่างแรกเลยก็คือมาดูพลังงานก่อนเลยนะครับทุกคนระบบพลังงานของเกมนี้จะไม่เหมือนเกมอื่นนะครับผมที่แบบว่าพอพลังงานหมดเนาะก็จะมีเวลาเป็นนาทีนะครับแบบ5นาทีเราก็จะได้พลังงานฟรีมา1แต้มอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับพลังงานหมดแล้วหมดเลยนะ1วันเนี่ยเขาจะมีขีดจำกัดบอกเลยนะว่ามีอยู่เท่าไหร่ซึ่งมาตรฐานจะอยู่ที่ 120 นะครับต่อ 1 วันนะถ้าใช้ 120 หมดไปแล้วก็คือหมดเลยมีแค่ 2 ทางเท่านั้นที่เพื่อนๆจะเพิ่มพลังงานได้ก็คือ 1 เพื่อนๆต้องรอเกมรีวันใหม่นะครับหรือก็คือเวลาตี 5ของทุกๆวันเนาะพอรีวันใหม่เพื่อนๆถึงจะได้พลังงานก้อนใหม่มานะครับทุกคนและก็วิธีที่ 2 ก็คือใช้แบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเกมนี้จะมี 3 ประเภทเนาะสีม่วงจะเพิ่ม 5 แต้มนะครับแต่ใช้ได้แค่วันละ 10 ครั้งเท่านั้นสีชมพูเพิ่ม 10 ใช้ได้แค่วันละ 2 สีทองเพิ่ม 20 จะใช้ได้แค่วันละ 1 กล่องเท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งแบตเตอรี่พวกนี้ก็สามารถหาได้จากการทำ quest ทำกิจกรรมการเติมเงินและก็ระบบต่างๆภายในเกมนะครับทุกคนซึ่งพอได้มาแล้วเพื่อนๆอยากจะเร่งเลเวลนะครับก็สามารถใช้งานได้เนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ขีดจำกัดพลังงานเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถเติมบัตรรายเดือนได้เนาะก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก 20 นะครับกลายเป็น 140 ต่อวันนั่นเองอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมและก็เกมนี้มีพลังงานสำรองด้วยอย่างเช่นวันนี้เราใช้พลังงานไม่หมดเนาะเขาก็จะสามารถสำรองพลังงานได้ 70 นะครับทุกคนเราก็สามารถเอาไปใช้วันถัดไปได้นะในกรณีที่เราไม่ว่างนะครับและก็ในอนาคตเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มขีดจำกัดตรงนี้ได้ด้วยเนาะแต่ว่าตอนนี้ช่วงแรกจะใช้ได้แค่ 70 เท่านั้นนะครับทุกคนทีนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมเกมนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราสามารถ craft ได้เนาะนี่เลยนะครับมีอาวุธให้เรา craft แบบหลากหลายมากๆเลยนะแล้วก็ไปทำ quest ลงดันหาของนะครับฟาร์มของมาเพื่อเอาวัตถุดิบเนี่ยมาใช้ในการ craft item ได้เนาะแต่ละชิ้นก็จะมีเซตที่แตกต่างกันออกไปนะอันนี้เราก็เลือก craft เลือกเล่นได้ตามอาชีพที่เราเล่นเลยนะครับทุกคนหรือจะทำไปตาม quest ในเรื่องก่อนก็ได้ใน 3 วันแรกเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป craft อุปกรณ์มาใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเพราะว่าพอมาถึงวันที่3เนี่ยถ้าเพื่อนๆทำ quest ตามเนื้อเรื่องหลักมาเรื่อยๆนะสุดท้ายเพื่อนๆก็จะสามารถใช้อุปกรณ์สีชมพูแบบนี้ได้ทั้งตัวเลยนะเพราะว่ามันจะมี quest ที่แบบให้เราไปลงดันอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรมาสร้างอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วเนาะฉะนั้นในช่วงแรกไม่จำเป็นต้อง craft มาใช้เยอะแยะอะไรมากมายนะพอสุดท้ายวันที่ 3 เพื่อนๆก็จะได้อุปกรณ์มาครบเซตอยู่ดีนะครับทุกคนแล้วทีนี้อุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยก็จะแยกออกเป็น 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือเอาไว้ใช้ลง dungeon เนาะซึ่งพวกนี้จะเป็นการดันค่าพลังของตัวละครเราเป็นหลักนะเพื่อเอาไปลงดันหรือว่าลง dungeon ต่างๆเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการ PVP นะครับทุกคนก็จะมีอุปกรณ์แยกออกมาอีกทีนึงนะซึ่งตรงนี้แหละเป็นข้อดีของเกมนี้เลยนะครับที่ทำให้การ PVP ของเราเนี่ยมันเท่าเทียมกับคนอื่นมากๆต่อให้คุณเติมมาเป็นล้านน่ะก็ไม่ได้หมายความว่า PVP คุณจะเก่งกว่าคนอื่นนะครับถูกปรับมาเหมือนกันทั้งหมดเนาะทำให้เวลาเราไป PVP เนี่ยมันเลยแบบสมดุลมากๆนะครับถูกปรับ balance ทั้งหมดเลยเอาง่ายๆว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับอยู่ที่ฝีมือล้วนๆเนาะคุณเติมมากี่แสนกี่ล้านไม่สนใจนะครับเข้าสู่ PVP ปุ๊บทุกคนเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วทีนี้ก็จะมีระบบชุดแฟชั่นด้วยนะครับซึ่งแฟชั่นเนี่ยก็จะมีค่า status ด้วยนะแต่ ค่า status ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ต่างกันเลยนะถ้าเป็นแฟชั่นเกรดเดียวกันนะครับทุกคนอย่างเช่น ถ้าเป็นแฟชั่นเกรด A อย่างเงี้ยต่อให้เพื่อนๆเอาแฟชั่นเซตอื่นมาใส่เนาะที่เป็นเกรด A เหมือนกันนะครับผมค่า status มันก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะทำให้เราสามารถ mix ได้นะครับทุกคนเอาแฟชั่นของเซตนั้นเซตนี้มาใส่รวมกันนะครับผมก็กลายเป็นแฟชั่นของเราได้โดยที่ค่า status ก็ยังคงเดิมนะแต่ว่าถ้าเป็นแฟชั่นคนละเกรดกันเนี่ยก็จะมี status ที่แตกต่างกันอยู่นะครับอย่างเช่นเกรด S เนาะที่เราได้จากการสุ่มกาชานะครับค่า status ก็จะเยอะกว่าแฟชั่นเกรด A นะโอเคทีนี้ก็มาดูในส่วนของระบบ skill กันบ้างนะครับผมซึ่ง skill ของเกมนี้เนี่ยก็จะแยกออกเป็น skill สำหรับลง PVE เนาะหรือว่าพวกลงดันต่างๆ อันนี้ก็จะมีผลกับค่าพลังนะครับทุกคนแล้วทีนี้เขาก็จะมีแยก skill สำหรับ PVP ด้วยเช่นเดียวกันเนาะซึ่งใน PVP เนี่ย status ก็แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะพวกตัวเลขอะไรต่างๆ นานานะครับผมแต่คือมันก็ไม่ได้เวอร์วังขนาดที่ว่าใช้ skill เดียวแล้วเลือดหมดหลอดจนฝั่งศัตรูแพ้เลยอะไรแบบนั้นมันไม่มีเนาะเกมนี้ไม่มีเรื่องพวกนั้นนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งกังวลเลยนะครับทุกคน แล้วก็เราสามารถเลือกใช้ skill เนี่ยได้หลากหลายมากๆเลยนะแล้วก็ในเรื่องของคลาสนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ถึงเลเวล 45 เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเล่นคลาสอื่นได้ตลอดเลยนะเพื่อนๆเล่นคลาสนี้แล้วเบื่อนะครับอยากไปลองเล่นอีกคลาสหนึ่งก็คือย้ายได้ทั้งหมดไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าพอขึ้นมาถึงเลเวล 45 แล้วเนี่ยเราก็จะย้ายคลาสฟรีๆมาได้แล้วเนาะก่อนที่จะถึง 45 ก็ไปเลือกเล่นให้ถูกใจก่อนนะครับแล้วก็เลือกให้ได้นะ ว่าเราจะเล่นคลาสไหนเป็นหลักนะครับแล้วทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะใช้ skill แบบไหนดีเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากๆนะครับมันก็มีวิธีการง่ายๆอยู่นะครับผมก็คือเราไปก๊อปจากคนอื่นได้เลยนะครับอย่างเช่น ผมอยากจะเอาไปลง PVP อย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่า skill แบบไหนมันถึงจะ PVP โหดเนาะเราก็มาดูในการจัดอันดับได้เลยนะครับทุกคนซึ่งอันเนี้ยเราก็เลือกเป็นเซิร์ฟที่เราเล่นหรือทั่วทุกเซิร์ฟก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเลือกเป็นทั่วทุกเซิร์ฟนะครับผมเพื่อดูว่าใครที่แบบ rank สูงมากที่สุดเนาะแล้วก็ลองหาดูว่าคลาสที่เราเล่นเนี่ยมีคนติดอันดับไหมซึ่งคลาสที่ผมเล่นเนี่ยมีคนติด top 4 ด้วยนะครับก็คือคนนี้เนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็กดเข้ามาดูข้อมูลได้เลยแล้วก็เข้ามาที่ skill นะครับผมเราก็จะเห็นนะว่าคนนี้เขาใช้ skill อะไรนะครับทีนี้เราก็ก๊อปตามได้เลยนะบางคนเขาก็ทำเป็นเซตไว้เลยเนาะว่าอันเนี้ย PVP นะครับแล้วก็แผน1อะไรแบบเนี้ยก็ให้เดาไปเลยนะว่าเขาเอาไปเล่นใน PVE นะครับทุกคนซึ่งถ้าเราอยากจะได้ skill ที่แบบเอาไปเล่น PVP เนาะตามคนเนี้ยที่ติด top เซิร์ฟเนี่ยแล้วก็ copy ตรงนี้นะแล้วก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาไปวางในแผนไหนของเรานะครับผมจากนั้นก็กดแทนที่ได้เลยนะแค่นี้เราก็จะได้ skill ตามที่คนนี้อัพทั้งหมดแล้วนะครับผมที่เหลือแล้วก็ไปนั่งศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนึงว่าที่เขาใช้ skill ประมาณเนี้ยเขาเอาไป combo กันยังไงนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบ skill นะทีนี้นะครับผมก็มาดูในเรื่องของคลังกันบ้างนะครับทุกคนซึ่งเกมเนี้ยเราสามารถใช้คลังร่วมกับตัวละครอื่นๆได้นะซึ่งพอเราเปิดคลังขึ้นมานะครับแล้วก็เข้ามาที่คลังบัญชีตรงนี้เนาะมันก็จะมีบอกนะครับว่า item ชิ้นไหนที่เราสามารถยัดเข้ามาคลังโดยรวมได้นะซึ่ง ในคลังบัญชีเนี่ยทุกตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาจะเอาไปใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเงินก็ได้เหมือนกันนะเราจะฝากเหรียญทองเข้าไปในคลังของเราก็ได้เนาะจากนั้นเนี่ยตัวละครไหนที่เราเล่นเป็นหลักเราก็ไปถอนออกมาใช้งานอีกทีนึงนะครับผมซึ่งในเรื่องของการใช้คลังร่วมกันตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการหาทรัพยากรเนาะซึ่งมันก็จะมีเรื่องถัดมานะครับก็คือถ้าเป็นไปได้เนาะแล้วก็ถ้าเรามีเวลาเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าไปสร้างตัวละครอื่นๆมาเพิ่มเติมด้วยนะครับผมพอเรามีตัวละครอื่นนะครับเราก็จะมีในส่วนของทีมผจญภัยนะครับที่ทีมผจญภัยของเราเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเลเวลแล้วก็ให้ในส่วนของค่า status ต่างๆด้วยนะครับถ้าเราทำเงื่อนไขได้ครบเนาะซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครเราได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดที่ว่าโกงเยอะมากจนเกินไปนะแล้วก็มีในเรื่องของคริสตัลดวงดาวด้วยนะครับผมที่ถ้าเรามีตัวละครเยอะนะครับแล้วก็มีเวลนู่นนี่นั่นนะครับได้ EXP มาก็จะได้คริสตัลดวงดาวมาด้วยซึ่งคริสตัลดวงดาวเนี่ยสามารถเอามาแลกของต่างๆในร้านค้าได้นะครับผมมันก็จะมีของประมาณนี้เนาะให้เราใช้คริสตัลความทรงจำในการแลกได้นะ ซึ่ง 1 ID สำหรับช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะสร้างตัวละครได้ประมาณ 5 ตัวละครนะครับผมก็คือเราเข้ามาในตั้งค่าเนาะแล้วก็เข้ามาที่สลับตัวละครนะ จากนั้นนะครับก็จะมีช่องตัวละครให้เราสร้างแบบนี้เห็นไหมครับซึ่งตอนนี้ผมก็สร้างไว้ 3 ตัวละครเนาะซึ่งอันนี้คือมาตรฐานแนะนำแล้วกันว่าเอาไว้สัก 3 ตัวละครก็กำลังดีนะแต่ถ้าใครขยันมากกว่านี้ก็ไปสร้างตัวที่ 4 ตัวที่ 5 มาเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วทีนี้ตัวที่ 6 ขึ้นไปเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะต้องใช้บัตรเพิ่มช่องตัวละครนะครับผมซึ่งก็ต้องไปหาซื้อไปหาฟาร์มกันอีกทีนึงนะแต่ว่าเบื้องต้นน่าจะได้แค่ 5 ตัวละครเนาะซึ่งการที่เราสร้างตัวละครไว้เยอะๆแบบนี้นะครับผมนอกจากในเรื่องของเลเวลทีมผจญภัยตรงนี้แล้วเนาะที่เราจะได้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของทรัพยากรนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับผมว่าบางไอเทมเนี่ยเราสามารถเอามาแชร์ร่วมกันได้เนาะทำให้เราสามารถย้ายของจากตัวรองของเราเนี่ยเอามาใส่ให้กับตัวหลักของเราได้นะตัวหลักของเราก็จะได้แบบสามารถเติบโตไปได้ค่อนข้างไวนะครับผมแล้วก็ในช่วง end game เนาะที่ทุกตัวละครเลเวล60 แล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการลงดันด้วยนะครับผมที่แบบว่าเราสามารถเอาหลายๆตัวละครเนี่ยมาลงดันพวกนี้ซ้ำๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามัน drop เป็นเซตไอเทมที่มันตรงกับคลาสหลักที่เราเล่นมาเนี่ยเราก็สามารถเอาไอเทมชิ้นนั้นมาใส่ในคลังบัญชีได้เนาะเพื่อให้ตัวละครหลักของเราได้นะถ้าเรามีตัวละครเดียวเราก็อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มนะครับหรือบางทีถ้าเราดวงไม่ดีเนี่ยก็จะไม่มีไอเทมถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีตัวอื่นๆคอยช่วยฟาร์มด้วยนะครับผมคอยใช้พลังงานเพิ่มเติมด้วยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเติบโตได้ไวนะแล้วก็จะมีของที่เยอะมากกว่าปกตินั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ที่ความขยันเนาะไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปสร้างตัวละครเสมอไปเนาะมันอยู่ที่ความพึงพอใจในการเล่นของแต่ละคนเนาะบางคนเล่นแค่1ตัว2ตัวเนี่ยแค่นี้ก็สามารถเติบโตได้แล้วนะครับผมเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพียงแต่ว่าถ้าเราขยันมากขึ้นอยากจะได้ของมากขึ้นเนี่ยอันนี้เราก็ต้องแลกมากับเวลาที่เราต้องเสียไปในการเล่นตัวอื่นเพิ่มเติมเนาะมันก็อยู่ที่ความชอบความถนัดของแต่ละคนเลยนะแต่ละคนก็จะมีการจัดการเวลาที่ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนดังนั้น อันนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะแต่ถ้าแนะนำนะครับเป็นไปได้ก็มีสัก3ตัวละครนั่นแหละกำลังดีนะครับผม โอเคทีนี้เราก็มาดูในส่วนของระบบกิลกันบ้างเนาะหลังจากที่เพื่อนๆทำ quest ทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้ากิลด้วยนะครับผมเพราะว่าในกิลเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นเนาะที่ได้ไอเทมเพิ่มเติมต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยมีการตีบอสกิลด้วยนะที่เราจะได้ทั้งเงินได้ทั้งของนะครับได้เหรียญเอาไปแลกในร้านค้ากิลด้วยเนาะซึ่งในร้านค้ากิลเนี่ยของดีๆก็มีให้แลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนทั้งสูตรอาหารต่างๆนะครับมีตั๋วกาชาให้เราด้วยนะตั้ง10ชิ้นต่อเดือนนะแล้วก็ตั๋วสุ่มกาชาตู้สัตว์เลี้ยงอีก10ชิ้นเนาะฉะนั้นนะครับผมกองเรือหรือว่ากิลนะก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่พลาดไม่ได้เนาะแนะนำว่าให้เข้าทุกคนนะครับเราจะได้มีทรัพยากรเพิ่มเติมแล้วก็จะได้มีคอนเทนต์ให้เราได้ลองเล่นเรื่อยๆนะครับทีนี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการฟาร์มหรือว่าลง dungeon แล้วนะครับพอเราเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆเนาะถ้าเราสามารถผ่านด่านพวกนี้ได้นะครับผมมันจะมีการปลดบอสประจำเนื้อเรื่องเนาะซึ่งบอสประจำเนื้อเรื่องแต่ละตัวเนี่ยจะ drop ไอเทมไม่เหมือนกันด้วยนะอย่างเช่นบอสตัวนี้นะครับผมเราใช้พลังงานแค่5แต้มเนาะจะได้ EXP 100,000นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาส drop ตาแคลกสีทองด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็มองว่าเป็น rune ละกันที่เราสามารถเอาไปยัดใส่อุปกรณ์ของเราได้นะก็มาฟาร์มได้นะครับทุกคนซึ่งก็จะมีทั้ง drop วัตถุดิบต่างๆเนาะแล้วก็อุปกรณ์สีทองด้วยนะครับทุกคนดังนั้นในช่วง end game เนี่ยถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับพลังงานเราเหลือๆเนาะก็สามารถเอามาใช้ฟาร์มกับบอสพวกนี้ได้นะมาลงดันมาฟาร์มของนะครับผมแล้วก็ลงต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะซึ่งในแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีบอสที่แตกต่างกันออกไปแต่ละไอเทมก็จะมีเซตที่แตกต่างกันด้วยเนาะเราก็มาดูนะครับว่าอาชีพหรือว่าคลาสที่เราเล่นเนี่ยต้องการใช้เซตไหนนะครับผมหรือว่าตาอุปกรณ์พวกเนี้ยมันมีอันไหนที่เราจำเป็นต้องใช้งานบ้างเนาะก็ลองมาฟาร์มไปใช้งานกันดูนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการลงมิติว่างเปล่าด้วยนะครับอันนี้จะเป็นดันใหญ่เนาะที่เราจะได้เป็นวัตถุดิบเอาไปใช้ในการสร้างอุปกรณ์นะครับผมก็จะเปิดในช่วงเลเวล45เนาะ50 55เลยก็60นะครับผมซึ่งการลงบอสพวกนี้ก็จะมีขีดจำกัดรายวันด้วยนะที่ของรางวัลเขาจะมีกำหนดนะว่า1วันเนี่ยเราจะได้ของตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สามารถลงซ้ำได้นะในกรณีที่เราลงซ้ำเนี่ยเราจะได้ EXP เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็มีโอกาสลุ้นของ drop พวกนี้เพิ่มเติมเนาะแต่ว่ามันก็จะใช้พลังงานที่เยอะมากกว่าโหมดอื่นๆนะโอเคทีนี้เราก็มาดูระบบสุดท้ายกันบ้างนะครับผมก็คือการ PVP นั่นเองเนาะอันนี้อย่างที่ผมได้พูดไปหลายรอบแล้วนะครับผมว่า PVP ของเกมนี้ปรับมาได้สมดุลมากๆนะครับสายฟรีสายเติมแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยเนาะทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันหมดนะที่เหลืออยู่ที่ฝีมือแล้วก็อยู่ที่ step ทั้งนั้นนะครับแล้วก็อาชีพด้วยเช่นเดียวกันทุกคลาสทุกอาชีพ PVP ได้อยู่ที่ว่าเราเข้าใจ skill ของคลาสนั้นๆที่เราเล่นมากน้อยแค่ไหนซะมากกว่านะครับทุกคนแล้วก็เวลา PVP นะครับจะไม่มีการโจมตีชุดเดียวแล้วคนอื่นตายเลยทันทีเนาะเกมเนี้ยเขาจะมีการป้องกัน CC อยู่นะครับก็คือตรงหลอดเลือดของตัวละครเนี่ยจะมีจุดสีขาวอยู่นะครับพอเราลดเลือดศัตรูไปจนถึงจุดสีขาวศัตรูจะไม่สามารถโดน CC หรือว่า skill อะไรได้เลยเนาะซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ศัตรูเขาสามารถกลิ้งหลบออกไปได้นะครับผมเพื่อกลับไปตั้งตัวเนาะแล้วก็ทุกคนจะมีพลังงานในการใช้ skill ด้วยนะครับเป็นหลอดสีขาวใต้หลอดเลือดนะทุกครั้งที่เราใช้ skill หลอดตรงนี้มันก็จะลดลงไปเนาะซึ่งถ้าหลอดสีขาวหมดเราก็จะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยจะทำให้ ทั้งฝั่งเราและก็ฝั่งศัตรูเนาะมีจังหวะในการเล่นเยอะมากขึ้นนะครับเราเข้าไปโจมตีจบชุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีจังหวะให้เราสามารถถอยออกมาเพื่อตั้งหลักแล้วก็เข้าไปต่อสู้กันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมมันก็เลยทำให้เกมเนี้ยมันไม่มีการโกงหรือว่าการได้เปรียบจาก skill นะครับที่เหลือมันก็จะอยู่ที่ชั้นเชิงในการเล่นของแต่ละคนไปเนาะว่าใครเนี่ย step ดีกว่ากันมีการเข้า skill ออก skill หลบ skill คนไหนที่ดีมากกว่ากันนะครับอันนี้ผมก็เลยย้ำหลายๆรอบนะว่าไม่ว่าจะเล่นเป็นคลาสไหนอาชีพไหนเนี่ยขอแค่ step เราดีนะครับก็สามารถ PVP ได้ทั้งหมดนะซึ่งในการ PVP มันก็มีทั้งการกลิ้งหลบหรือว่าการโจมตีกลางอากาศอะไรแบบนี้นะครับทุกคนลูกเล่นเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะและก็เป็นระบบที่สนุกมากๆนะครับทุกคนสามารถเล่นได้เรื่อยๆเนาะไม่มีพลังงานไม่มีจำกัดนะครับถ้าเพื่อนๆว่างเล่นเนี่ยก็คือสามารถ PVP ได้ทั้งวันนะครับทุกคนโอเคทีนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะลง 3v3 ให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการปิดท้ายแล้วกันเนาะเพื่อนๆก็ลองนั่งดูนะครับผมว่าระบบการ PVP แบบ 3v3 ของเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบเกมนี้กันนะใครที่อยากจะลองโหลดมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะก็ไปโหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะเกมนี้ผมก็น่าจะเล่นยาวๆเลยนะครับทุกคนใครที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ